จากบ้านพระอาทิตย์ โดยคุณสนธิลิ้มทองกุล ได้เป่าแล้วเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2556 ฝากผ่านคุณสุรวิทย์วีรวรรณ ได้ประกาศในหน้าเพจส่วนตัว ว่าถึงเวลาแล้ว ที่พี่น้องพันธมิตรทุกกลุ่ม ทุกจังหวัด ทุกอำเภอ ทุกตำบล จะต้องเข้าร่วมการปฏิรูปทางการเมืองในครั้งนี้ ในอดีต คุณสนธิลิ้มทองกุล อาจจะมีเรื่องบาดหมางกับพรรคประชาธิปัตย์และคุณสุเทพเทือกสุวรรณ แต่เพื่อประเทศชาติเพื่ออนาคตที่ดีของระบอบประชาธิปไตยและลูกหลานไทยทุกคน ความเจ็บปวดในอดีตนั้น เก็บไว้ในลิ้นชักครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคุณสุเทพ และพลพรรค ได้ให้คำมั่นสัญญา ต่อพ่อแม่พี่น้อง ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ จะไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใด และจะร่วมกับพ่อแม่พี่น้องประชามหาชน ในการที่จะคล้องแขนเดินไปข้างหน้าร่วมกัน ในการปฏิรูปทางการเมือง ร่วมกันสร้างกติกาใหม่ ให้กับสังคมไทย ในวันนี้พี่น้องพันธมิตรทุกจังหวัดพร้อมแล้วล้อหมุนออกมาที่นางเลิงครับ
และพี่น้องครับ สองข้างผมเป็นน้องนักศึกษา ที่อยากจะเชิญชวนนักศึกษาว่าอย่างไรเชิญเลยครับน้องสองท่านครับ
พี่น้อง วันนี้ เห็นพ่อแม่พี่น้อง ทุกส่วนนะครับ ประชาชน ออกมาเต็มท้องถนน ตั้งแต่ เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ วันนี้พวกเรานิสิตนักศึกษาทุกสถาบันตื่นเถิดเพื่อน ตื่นเถิดเพื่อน ตื่นเถิดเพื่อน ออกมาร่วมกัน เปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทย ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เอาเลย
ครับ ต่อจากน้องพานเลยนะครับ ตื่นแล้วอาบน้ำออกมาที่แยกนางเลิ้งครับ
และผม ในฐานะพนักงานรัฐวิสาหกิจและข้าราชการทั้งหลาย วันจันทร์นี้พร้อมที่จะปฏิบัติการทุกภาคส่วนครับพี่น้องครับ มติสรสเป็นที่ยืนยันแล้วว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจ 400,000 กว่าคนพร้อมปฏิบัติการครับพี่น้อง และวันนี้สหภาพทุกสหภาพอยู่เคียงข้างประชาชน เพราะว่ารัฐวิสาหกิจเป็นของประชาชน
ครับพี่น้องครับ ต่อจากนี้ เมื่อเกิดความร่วมมือ สามเวทีใหญ่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การขับเคลื่อนนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป จะเป็นการขับเคลื่อนที่มีเอกภาพ และมีการกำหนดยุทธวิธีที่ชัดเจน สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ใจถึงมีรองเท้าผ้าใบ มารวมกันที่นางเลิ้งครับ
เพราะที่พี่อมรว่าเราต้องมานางเลิ้งเพราะเราเป็นทัพหน้าเราเป็นทัพหลวงจะทะลุทะลวงครับพี่น้องครับ และเรา จะเป็นกลุ่มพลังที่บอกว่าทัพนี้ล่ะลูกหลานชาวบ้านบางระจันครับพี่น้อง สู้ครั้งนี้ พวกเราอยู่ นักการเมืองชั่วพวกมึงตายครับพี่น้องครับ
ขอเทสเสียงสักนิดได้ไหมครับ
ครับ
อ้าวได้น้องบาน
เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย พี่กิตครับ
ครับ
สักรอบครับ
ครับผม เกือกผ้าใบครับ รองเท้าผ้าใบครับ รองเท้าผ้าใบครับ โอเคครับ
พี่น้องครับ
ครับ
สัญญาณของพวกเราพี่อมร
ครับ
ส่งถึงต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว
ครับ
พี่น้องพันธมิตรชิคาโกนำเงินมาสมทบที่ชุมนุม 45,000 บาทครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ แล้วก็อยากจะสื่อตรงไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาลอสแอนเจลิสนะครับคุณเปิ้ลนะครับที่ลอสแอนเจลิสฝากบอกถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลอสแอนเจลิสและรัฐใกล้เคียง พรุ่งนี้จะมีการรวมตัวกันเดินกระบวนคู่ขนานกับการชุมนุมของพ่อแม่พี่น้องที่ประเทศไทยครับ
และในขณะนี้พี่น้องพี่อมรครับ
ครับ
พันธมิตรชิคาโก้มาแล้วขอเชิญพี่นิติธรน้องอุทัยครับมารับเงินนะครับที่เป็นกำลังใจจากพี่น้องในต่างประเทศครับพี่ครับ เชิญเลยครับ อันนี้ก็ได้พี่
ขอคารวะพี่น้องทุกๆท่านในที่นี้นะครับ ผมอยากจะฝาก บอกพี่น้องทุกคนที่เมืองไทยที่นี่ พี่น้องที่สหรัฐอเมริกานะฮะเขาก็ สนับสนุนพวกเรามาตลอด แล้วตอนนี้ก็มีการ เดินขบวนตั้งแต่นิวอิงแลนด์บอสตัน ดีซีนิวยอร์กนะฮะแล้วก็ LA ฮิวสตัน ดัลลัสแล้วอีกที่สำคัญที่สุดก็คือรัฐที่ผมมาเนี่ยนะฮะ มาจากรัฐชิคาโก ที่ พวกป้าๆทั้งหลายเขาฝากมาบอกว่า วันนี้ ถ้ามีโอกาสให้ออกมาพูดว่า นักศึกษาอาชีวะ ซึ่งได้ออกมา เป็นจุดสำคัญที่จะให้ประเทศไทยเราชนะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาทุกท่านที่ยังไม่ได้ออกมานะครับขอให้ออกมาเยอะๆนะครับ
นอกจากนั้น เรายังได้นักศึกษาอาชีวะ ซึ่งเมื่อก่อนเรามองเขาว่าเขามีแต่จะตีกันบัดนี้เขาไม่ตีกันแต่เขารวมตัวกันตีรัฐบาล และเราเชื่อว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ ทำให้รัฐบาล ไปไม่ถูกเหมือนกันเงิบแล้วก็เงิบอีก และที่แน่ๆเชื่อว่าเราจะทำให้เขาก่อนจะตายนั้นเขาต้องเป็นอัมพาตทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งมันเกิดจากพลังพวกเรา ซึ่งมีทั้งพลังผู้ชุมนุม มีทั้งพลังผู้แถลงการ มีทั้งพลังในโซเชียลมีเดีย เอาล่ะวันนี้เรามารวมตัวกันเริ่มกับเราอยู่ตรงนี้เราเป็นผู้ชุมนุมใช่ไหมครับ แต่เรายังทำหน้าที่ได้อีกอย่างหนึ่งโซเชียลมีเดียใครมีกล้องบ้างครับ ถ่ายเดี๋ยวนี้เลยครับถ่ายบรรยากาศที่นี่เดี๋ยวนี้ถ่ายเลยครับถ่ายแล้วส่งไปให้เพื่อนแล้วบอกเพื่อนว่าช่วยแชร์ต่อด้วยปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ครับ1 2 3ถ่ายครับ ถ่ายให้เยอะๆถ่ายมุมไหนก็ได้ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วขอความกรุณาทุกคนที่มีกล้อง แล้วได้ถ่ายรูปบรรยากาศของชัยชนะของเราตรงนี้บรรยากาศแห่งศักยภาพของผู้ซึ่งจะขับไล่รัฐบาลได้ตรงนี้ถ่ายตรงไหนก็ได้ถ่ายบรรยากาศถ่ายอะไรต่างๆแล้วก็เขียนเม้นอะไรก็ได้ส่งให้เพื่อนซึ่งอยู่ใน network ของเราแล้วบอกเขาด้วยว่าช่วยแชร์ช่วยส่งต่อสิ่งเหล่านี้ขอให้เราทำตลอดวันนี้วันพรุ่งนี้และวันที่ 25 ซึ่งจะเป็นวันเผด็จศึกแห่งชัยชนะของเรา ให้เราช่วยส่งต่อเป็นระยะระยะ อาจจะทุก3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ กระแสของการขับไล่รัฐบาลกระหึ่มในโซเชียลมีเดียแบบชนิดไม่เคยมีมาก่อน นั่นน้องสาวคนนี้น่ารักมากเขากำลังมาถ่ายพวกเราด้านหน้าและน้องอย่าลืมส่งให้คนเขาแชร์นะ เอาล่ะนี่คือยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะครับ ยุทธศาสตร์ที่สอง ใครสามารถ ตั้งโต๊ะแถลงการจะกี่ข้อก็แล้วแต่ว่าเราไม่เอารัฐบาลนี้แล้วแถลงความเลวความชั่วรัฐบาลนี้ใครตั้งโต๊ะที่ไหนได้ตั้งโต๊ะเลย นั่นเป็นยุทธศาสตร์ที่สองที่เราต้องทำ ยุทธศาสตร์ที่สาม พรุ่งนี้ มากันเยอะๆแล้วพาเพื่อนมาด้วย แสดงพลังให้เห็นว่า ไอ้ที่มันบอกว่าสามเวทีรวมกันยังไงก็ไม่เกิน 80,000 ทำให้มันเป็น 800,000 และเมื่อเราเป็น 800,000 ในสามเวทีนี้เราเป็น1 ล้านโดยอีกหนึ่งยุทธวิธี ใครสามารถ ตั้งชุมนุมกันตรงไหนได้เพราะมาที่ราชดำเนินไม่ได้ทั่วประเทศ77 จังหวัด ชุมนุมได้ตรงไหนชุมนุมตรงนั้นแล้วขอที่นิวขอ ASTV ขอ Blue Sky ขอสุวรรณภูมิถ่ายทอดตลอดเวลาว่ามันล้านแล้ว นี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกัน มาได้มา แถลงข่าวได้แถลง ส่งข้อความในโซเชียลมีเดียได้ส่งมาชุมนุมได้มาจัดชุมนุมที่อื่นได้ทำทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 และ 25 พฤศจิกาวันเผด็จศึก ที่เราจะสามารถขับไล่ รัฐบาลที่ชั่วช้าสามานได้ณเวลานี้ พวกเรานั่งอยู่ที่นี่ เราไม่มีความจำเป็นต้องมาสาธยายความชั่วช้า ของรัฐบาลนี้และของระบอบนี้ เพราะมันซึมเข้าไป ในสายเลือดของเราแล้วใช่ไหมในเรื่องความชั่ว รู้แล้วใช่ไหมว่ามันชั่ว รู้แล้วใช่ไหมว่ามันหน้าด้าน เราไม่จำเป็นจะต้องมาสาธยายความชั่วร้ายของรัฐบาลนี้อีกต่อไป สิ่งหนึ่งที่เรากำลังรอคอยคือชัยชนะ ชัยชนะอันที่หนึ่ง นายใหญ่ต้องไม่ได้กลับประเทศไทยแบบเดินมา ชัยชนะอันที่สอง นางคนโง่ตอแหลต้องอยู่ประเทศไทยไม่ได้ เวลานี้ เรายังไม่ต้องพูดถึงว่าถ้ารัฐบาลนี้ไปแล้วใครจะมา ไอ้นั่นเป็นโจทย์พูดกันวันหลังวันนี้มีโจทย์ข้อเดียวรัฐบาลต้องไปให้พ้น เพราะฉะนั้นคนที่กำลังดูอยู่ทางบ้าน แล้วตั้งคำถามตัวเองว่า แล้วไง รัฐบาลนี้ไปแล้วใครจะมาขอความกรุณาหยุดคำถามนั้นไว้ก่อน ตอนนี้เป้าหมายของเรามีอย่างเดียวขับไล่รัฐบาลชั่วช้าสามานหน้าด้าน ให้พ้นจากประเทศไทย ไม่มีคำถามอื่นใด เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีชัยชนะอย่างแน่นอน ด้วยการรวมพลังวันนี้ถามจริงๆเถอะ ว่าพวกเราดีใจไหมเมื่อเรารู้ว่าสามเวทีจะร่วมกันเป็นเอกภาพเผด็จศึกรัฐบาล มันเป็นความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ เราจะมี พลรบของเราจากสามเวทีร่วมกันชุมนุม เราจะมีพลรบของเรา ที่จะเขียนข้อความกระหน่ำด่ารัฐบาลและขับไล่รัฐบาลเต็มโซเชียลมีเดีย เรา